สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องบ้านสวนรักเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องรีวิวต้นไม้เป็นบอนสีนะคะ ร้านประจำของเราค่ะ มีคำขอบคุณที่แม่ค้าเขียนมาให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็คือสั่งไปแค่สองชนิดนะคะ แต่แม่ค้าให้มาทั้งหมดสามชนิด เปิดมาตอนแรกตกใจเลยค่ะ ได้มาทั้งหมดสามชนิดนะคะทุกคน เป็นร้านประจำก็จะแถมให้ประจำบางทีถ้าสั่งหัวพญาจงอาง ถ้าสั่งสามก็ให้สี่ สั่งสี่ให้ห้าอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะได้มาประจำเลยนะคะ อันนี้ก็ เขียนมีของบอกว่าแถมค่ะเลมอนมาด้วยค่ะ แม่ค้าน่ารักจริงๆ แต่เลมอนต้นนี้จะเป็นแบบตัดใบมานะคะ มีหน่อตรงนี้ด้วย ขอบคุณแม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้ดูเนาะ ก็ร้านประจำจะชื่อร้านว่าราชินีแห่งใบไม้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือชมพูอันดามันค่ะ ที่จริงเคยสั่งหัวเข้ามาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเออเขา ไม่รู้เขาพักใบไปเขาเหลือหัวอยู่ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ขึ้นสักที ไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่ไหมอะค่ะ ก็เอาไว้กับที่ช้างเผือกใบบัวนะคะทุกคน เขาก็ไม่เห็นขึ้นนะคะทุกคน อันนี้คืออ่าเคียงเลนะคะ บอนสีเคียงเลค่ะทุกคน คล้ายๆอีเหนาคล้ายๆสาวน้อยปะแป้งจะไม่แต่แต่ไม่จุดแดงนะคะ จะจุดขาวอย่างเดียว นะอันนี้นะคะ คล้ายๆอีเหนาเนาะ แต่ไม่ใช่นะคะทุกคน อ่าแต่เขาคืออ่าต้น เคียงเลค่ะทุกคน เดี๋ยวแกะต้นออกมาให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปตั้งในถาดน้ำนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เอาน้ำอ่ารดเขานะคะเดี๋ยวดูดินด้วยนะคะว่าเป็นแบบไหน ถ้าดินไม่ดีหรือว่ามาจากแม่ค้าบางที่เราก็เปลี่ยนดินให้เขาด้วยนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเราก็แกะเขาออกเนาะแล้วก็ไปลงกระถางเลยค่ะ ค่ะเปลี่ยนดินใส่แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แบล็กเมจิก ชมพูอันดามัน เด็ดใบทิ้งใบหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็เคียงเลค่ะ อันนี้ชมพูอันดามันนี่มีสองหัวนะคะ เคียงเลนี่มีหนึ่งหัว ก็ แถมเลมอนมาหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็คือสรุปเนาะ ก็ขอบขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและ ซับสไครบ์ค่ะ